ขณะที่ทัพเรือภาคที่สองค่ะได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรับมือในการที่จะดูแลชายฝั่งทะเลฝั่งอ่าวไทยค่ะ ที่หาดแพรกเมืองอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะทางด้านพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง ผู้อำนวยการสอนชลภาคสอง และนายทหารบังคับบัญชาระดับสูงของทัพเรือภาคที่สองก็ได้เข้าติดตามการฝึกซ้อมและซ้อมแผนเผชิญเหตุในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล โดยเฉพาะในห่วงสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของชายฝั่งทะเลอ่าวไทยในเขต ห้า จังหวัดภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสโดยทัพเรือภาคที่สองได้จำลองสถานการณ์และเริ่มการปฏิบัติตามแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลโดยมีอากาศยานและเรือหลวงมันในมนุษย์กบ ทีมแพทย์พยาบาลทหารเรือและกำลังพลประจำเรือนะคะ เข้าปฏิบัติการเริ่มจากการที่มีเครื่องบินตรวจการแบบปีกแข็งเข้าบินสำรวจชี้เป้าในเป้าหมายการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล จากนั้นนะคะเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ส่งเชือกรอกไฟฟ้าบนอากาศยาน ดึงตัวมนุษย์กบและผู้ประสบภัยจากทะเล กลับขึ้นบนอากาศยาน บินกลับเข้าฝั่งให้การช่วยเหลือสู่ระบบการพยาบาลบนชายฝั่ง ทางด้านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะคะก็ระบุว่าสถานการณ์ล่าสุดกำลังติดตามการเปลี่ยนแปลงของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ประสบภัย ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะครั้งที่แล้วเริ่มจากตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปก็มีการประเมินสถานการณ์และคาดการณ์ว่าแนวร่องมรสุมนะคะกำลังขยับขึ้นมาด้านบนนะคะได้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชลงมา ดังนั้นทัพเรือจึงมีหน่วยช่วยเหลืออยู่ทุกจังหวัดที่นครศรีธรรมราชนะคะก็จะเป็นฐานของหน่วยงานของทัพเรือภาคที่สองค่ะ ไปฟังการให้สัมภาษณ์นะของผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองกันค่ะ
ภัยพิบัติเนี่ย สภาพของลมมรสุมที่เราเราเจอเนี่ยก็คือเขาเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือซึ่งก็พื้นที่เกิดอุทกภัยเนี่ยมันเกิดได้ตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปจนถึงนราธิวาสอย่างที่ผ่านมาเนี่ยช่วง อุทกภัยครั้งที่ครั้งที่แล้วเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่สงขลาลงไปแต่เราก็คาดการณ์ว่าในถ้าเกิดในห้วงเวลาต่อไปเนี่ยมันจะเกิดขยับขึ้นไปด้านบนเพราะฉะนั้นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาเนี่ยก็เป็นพื้นที่เราให้ความสำคัญทั้งหมดเรามีหน่วยช่วยเหลืออยู่ทุกจังหวัดนะครับ ทั้งสุราษฎร์เนี่ยเราก็มีทั้งที่สถานีเรือสมุยเราก็ดูแลทั้งสองอำเภอคืออำเภอเกาะสมุยกับอำเภอเกาะพะงันมาถึงนครศรีธรรมราชเราก็มีอำเภอขนอมที่ได้รับมอบหมายเราก็มีหน่วยของเราดูแลอยู่เพราะนั้นเนี่ยทุกพื้นที่เราเราให้ความสำคัญแล้วก็เราพร้อมที่เข้าไปช่วยเหลือและถ้าพื้นที่ใดไม่ ไม่ประสบภัยเราก็จะเอากำลังที่เรามีเตรียมไว้เนี่ยมาสนับสนุนในพื้นที่ที่เหลือครับ